สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับผมวันนี้พามาชมตัว All New Dmax Spec Cab นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับคันนี้หรือ สองพันยี่สิบ คันนี้ใส่เป็นล้อขอบ สิบหก นิ้วนะครับ เปลี่ยนจากล้อขอบ สิบแปด นิ้วยางบางนะครับ เป็น ล้อขอบ สิบหก นิ้วสายลุยนะครับ ขอบ สิบหก กับยาง สองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหก กับล้อ TE สามสิบเจ็ด สเปคที่ผม สั่งผลิตมาให้ใส่กับตัวเตี้ยไม่ล้นนะครับ แล้วก็ สามารถใส่กับยางลุยได้นะครับ นี่เป็นรถตัวเตี้ยนะครับ ย้ำว่าเป็นรถตัวเตี้ยนะครับ สวยจัดๆนะครับ กับล้อ ที อี ขอบ สิบหก กว้าง แปด ออฟ ศูนย์นะ เอ้ย ออฟ ยี่ ออฟ สามสิบ นะครับ กับยาง สองสี่ ล้อจะล้นประมาณนี้ ยางดึงหลบเข้าไปในซุ้มนะครับ แต่ตัวล้อเองเนี่ย กับตัวหน้ายางที่เราเห็นด้านหน้าเลยนะ ปิ่มออกมาประมาณ ไม่เกินนิ้ว ครึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ยางดึงหลบเข้าซุ้มนะครับ แต่เอาโดยรวมเนี่ย ไม่โดนเรียกแน่นอนนะครับ หลบขนาดนี้ ความสูงเดิมนะครับ ด้านหน้านะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยลูกค้าโหลดอยู่ สอง นิ้วนะ น่าจะเป็นการโหลดด้วยกล่อง กล่องโหลด สอง นิ้วไม่ต้องถอดนะครับ ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ กล่องโหลดนะครับ ความสูงเนี่ยกล่องโหลด สอง นิ้วดูนะครับ ว่าจะลงมาประมาณเท่าไหน ประมาณ ห้า นิ้วมือผมนะ ห้า นิ้วมือผมเนี่ยพอดีเป๊ะเลยกับตัวกล่องโหลด สอง นิ้วด้านหลังนะครับ แล้วก็ยางเป็น สอง สี่ เจ็ดสิบ อ้วนๆขนาดนี้นะครับ ในส่วนของด้านหน้าเดิมโรงงานนะครับ อันนี้คือเดิมโรงงานคือไม่ได้โหลดนะครับ ลูกค้าโหลดมาแต่หลัง ขอดูข้างหน้าดิโหลดจริงไม่โหลดจริงไหม อ้าวเดิมนะครับ ความสูงตอนนี้นะครับของเดิมโรงงานนะ ลองดู ห้า นิ้วมือนะครับ หมายความว่า ด้านหลังเนี่ยโหลดมาสองนิ้วกับด้านหน้าเดิมเนี่ย สอดนิ้วได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับ แต่เหมือนด้านหน้าจะจะเตี้ยกว่านิดเดียวนะครับ ประมาณ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ข้างหลังก็อยู่ประมาณห้า เกือบห้านิ้วอ่ะอ่ะประมาณนี้นะครับ นี่คือด้านหน้านะ อันนี้คือเดิมโรงงานนะครับ ล้อสเปคด้านหน้าขอบ สิบหก กว้าง แปด ออฟ สามสิบ ก็ปิ่มๆนะครับ ตัวล้อถ้าเอาถ้าถามว่าล้นไหมล้นออกมาประมาณไม่เกิน หนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วก็ยางดึงหลบเข้ามาในซุ้มนะครับ นี่ สวยมากนะครับ สเปคนี้ ล้อยางชุดนี้เลยนะครับ จัดโปรอยู่นะ ถ้าซื้อล้อเปล่า หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าซื้อยางแยก หมื่นสามพัน บาทนะครับ ตอนนี้ผมจัดโปรอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ถูกลง สองพัน นะครับ โอเค ไปดูล้อต่อปะ มาต่อกันที่ตัวล้อ ที อี สามสิบเจ็ด สีเทากันเงานะครับ ตัวนี้เป็นงานไทย นะครับผม แล้วก็สเปคขอบ สิบหก กว้าง แปด ออฟ สามสิบ เป็นงานหยอดแดงสีเทากันเงาเงานะครับ ก้านตรง ใส่น็อต สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง Hankook นะครับ ตัวนี้เป็น Hankook ตัวหนังสือขาวนะครับ เป็น Dynapo เอ ที ทู นะครับ สองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะ ตัวนี้เป็นยาง all terrain นะครับ สามารถใส่ ลุยได้นะครับ ถนนดินถนนดำในระดับหนึ่งเลยนะครับ มีตะกุยด้านข้างสบายๆนะครับ จะลงหลุมแบบไหนก็ผมว่าเอาอยู่นะครับ ในส่วนของที่ไม่ได้โหดร้ายเกินไปนะครับ แก้มขึ้นตรงสวยนะครับ แล้วก็องศาหลบซุ้มเข้าไปข้างในนะครับ นี่นะครับ อมสวยๆเลยนะครับ สายนี้ผมถนัดล้อผมมีเยอะมีทุกสีนะครับ ลองเข้ามาชมกันต่อนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์แบบนี้นะครับ สนใจลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับล้อมีหลายสีหลาย มีทั้งก้านยกและก้านตรงนะครับ สอบถามเข้ามาเริ่มต้นชุด ล้อพร้อมยาง แต่ไม่ใช่ยางตัวนี้เริ่มต้น สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน เริ่มต้นได้เลยนะครับ แล้วแต่งบนะครับ โอเค นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ